กระทรวงสาธารณสุขนะครับก็พอใจยอดการทำฟันเทียมแล้วก็ฝังรากฟันเทียมของขวัญผู้สูงอายุปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่โรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกนายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์จริต ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตบริการสุขภาพที่สองได้ร่วมกันเปิดโครงการความสุขพระราชทานจากฟันเทียมสู่รากฟันเทียมเพื่อมอบฟันเทียมพระราชทานและรากฟันเทียมเป็นของขวัญแก่ผู้สูงอายุในพื้นที่เขตสุขภาพที่สองซึ่งประกอบด้วยห้าจังหวัดได้แก่จังหวัดตากอุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยและเพชรบูรณ์จำนวนเก้าสิบคนโดยตั้งเป้าการใส่ฟันเทียมให้แก่ผู้สูงอายุที่สูญเสียฟันตั้งแต่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวน สี่หมื่น ชุดแล้วใส่รากฟันเทียม แปดพันสี่ร้อย ชุดเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องจากการดำเนินการในไตรมาสแรกมีผู้สูงอายุได้รับการใส่ฟันเทียมไปแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน รายหรือประมาณร้อยละสามสิบของเป้าหมายและใส่รากฟันเทียมจำนวน หนึ่งพันสามร้อยหก คนในส่วนของเขตสุขภาพที่สองใส่ฟันเทียมไปแล้ว หนึ่งพันสี่สิบสาม รายใส่รากฟันเทียม เจ็ดสิบหก รายคาดว่าจะทำได้ตามเป้าซึ่งการใส่ฟันเทียมจะทำให้ผู้ผู้สูงอายุมีฟันเคี้ยวอาหารได้ละเอียดขึ้นกินอาหารได้มีคุณค่าทางโภชนาการมากขึ้นทำให้ร่างกายแข็งแรง สำหรับการจัดการบริ บริการโรคในช่องปากนะครับจำเป็นต้องเร่งดำเนินการเนื่องจากอัตราการเกิดฟันผุของประชาชนยังสูงอยู่ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากการแปรงฟันไม่ถูกวิธีมีหินปูนสะสมกระดูกรอบรากฟันถูกทำลายจนทำให้ฟันโยกและเป็นสาเหตุของการสูญเสียฟันของผู้สูงอายุไทย จึงต้องเร่งแก้ไขและก็ป้องกันโดยใช้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือศูนย์สุขภาพชุมชนเขตเมืองเป็นการบริการปฐมภูมิเป็นฐานหลัก
หนึ่งนะคะคุณปราณีน่วมด้วง คุณสุขศรีปิ่นทอง คุณขำเหมือนทรัพย์ คุณบุญปลูกแพทย์ชัยโย คุณดาวเรืองเก่ง
ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ครับได้นำส่วนราชการออกบริการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ที่โรงเรียนบ้านเชิงชายตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน โดยนางพจนันท์เทวีทิวารักษ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์และหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดได้ร่วมพิธี มีส่วนราชการร่วมออกหน่วยให้บริการกว่า สามสิบ หน่วยนำบริการที่มีความจำเป็นไปบริการแก่ประชาชนในพื้นที่เพื่ออำนวยความสะดวกประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทางของประชาชนตลอดจนเพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเพื่อให้ความช่วยเหลือได้ทันสถานการณ์ นายสรศักดิ์เหมือนศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลซับเปิบนำหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมต้อนรับและได้รายงานสภาพปัญหาในพื้นที่ซึ่งราษฎรประสบปัญหาด้านการคมนาคม ทางถนนสายวังทองวังชมพูซึ่งต้องการให้ปรับปรุง พื้นผิวถนนให้สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกและปัญหาด้านการขาดแคลนน้ำที่ใช้ในการอุปโภคบริโภคเนื่องจากราษฎรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมส่งผลให้ไม่สามารถทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีรวมทั้งปัญหาเรื่องที่ดินทำกินที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามและดำเนินการแก้ไขต่อไป จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์และหัวหน้าส่วนราชการได้มอบทุนการศึกษาเงินช่วยเหลือผู้ยากไร้และผ้าห่มจำนวนสองร้อยผืนให้กับราษฎรในพื้นที่ พร้อมร่วมชมการออกหน่วยให้บริการของส่วนราชการต่างๆแก่ประชาชนในพื้นที่อย่างทั่วถึง เช่นเดียวกับที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับก็ได้จัดโครงการออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอชุมแสงเช่นเดียวกันครับ นายชยพลทิติศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้นำส่วนราชการออกให้บริการประชาชนตามโครงการออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดนครสวรรค์ไปกันที่วัดเกยชัยเหนือตำบลเกยชัยอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งทางจังหวัดนครสวรรค์จัดขึ้นเพื่อมุ่งเน้นการเข้าถึงของประชาชนเป็นการอำนวยความสะดวกและสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชนในงานบริการแก้ปัญหาความเดือดร้อนและเอื้อประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่ โดยภายในงานมีหน่วยงานต่างๆนำบริการไปให้บริการประชาชนทางด้านอาชีพสาธารณสุขการจัดหางานการจำหน่ายสินค้าราคาถูกสินค้าชุมชนโดยมีประชาชนมาร่วมรับบริการเป็นจำนวนมากนอกจากนี้เหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ยังได้มอบจักรยานให้กับนักเรียนมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนที่ยากจนและขาดแคลนอีกด้วย
ถึงแม้ว่าเขาจะ รายได้เฉลี่ยต่อหัวประมาณ